ตามข่าวสารกันต่อเลยนะครับสเปอร์เหมือนจะรักษามาตรฐานแฟนบอลเอเชียนะครับเหมือนจะจิ้มมาที่คุโบะเนี่ยจะเสริมริมเส้นหน่อยนะครับตอนนี้โอ้โหอยากเอาคุโบะนะครับ เป็นรายงานจากทีมทอล์กบอกว่าไก่เดือยทองสเปอร์ครับยังต้องการเป็นขวัญใจแฟนบอลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะครับโดยนอกจากมีโซนมินแล้วเนี่ยกองหน้ากัปตันทีมชาติเกาหลีใต้นะครับก็หวังว่าจะเอาทาเคฟุซาคุโบะ ของโซซิดัดแม้มีค่าฉีกสัญญาประมาณ50ล้านปอนด์นะครับ รายงานก็บอกว่าสเปอร์ครับโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้ครับเริ่มจาก ที่เขามีแบบแข้งเอเชียในบริษัทแดนสมขาวเริ่มจากอียังเปียวนะเมื่อปี 2005 จากนั้นก็ตามมาด้วยโซนี่ครับซัมเมอร์ปี 2015 และกำลังจะได้ตัวยังมินฮอกนะต้นปีหน้านะครับ แล้วคิวต่อไปเนี่ยคือปัดฝุ่นจากแข้งแดนปลาดิบครับจากที่เคยชิมลางกับกองกลางอย่าง คาซูยุกิโทดะนะครับเมื่อปี 2003 เที่ยวนี้ครับเล็งไปที่คุโบะตัวรุกซึ่งประสบการณ์ในโชคโชนอยู่แล้วในสเปนเวลานี้ครับก็อยู่โซเซดัดนะสำหรับทาเคฟุซาคุโบะผลงานซีซั่นนี้ 16 เกมทำไป 3 ประตู สัญญาปัจจุบันถึงเดือนมิถุนายนปี 2029 ครับราคาประเมินไม่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์ เวลานี้ก็กำลังรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นเตะเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกนะครับโซนเอเชียรอบ 3 สำหรับทาเคฟุซาคุโบะนะก็ถือว่าเล็งไว้ก่อน พอสอนไว้นะครับโอ้โหสำหรับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ในการไล่ล่าตัวอยากเอานักเตะเอเชีย มาเสริมแกร่งนะครับโอ้โหคุโบะก็เอาเรื่องกันนะถือว่าฟอร์มใช้ได้ครับอยู่ที่โซเซดัดเนี่ยฟอร์มกำลังดีเลย กำลังแบบหมายมั่นปั้นมือแบบเสริมความแข็งแกร่งเนี่ยกำลังโอเคเลยนะครับนักเตะรายนี้ก็มองอยู่ว่าสเปอร์จะไหวไม่ไหวนะครับในการล่าตัวประมาณ50ล้านปอนด์ถ้าหากว่าทางโซเซดัดตั้งราคาประเมินไว้นะครับ รอดูในส่วนนี้อีกทีหนึ่ง ตามกันต่อเลยนะครับโอ้โหมีรายงานบอกว่าป็อกบาอาจจะกลับมาซ้อมที่แมนยูระหว่างหาทีมใหม่ตอนนี้ครับ นักข่าวชาวเบลเยียมนะครับอย่างซาชาทาโวเลรี่นะครับก็รายงานบอกว่าป็อกบาเนี่ย มีโอกาสที่จะกลับมาใช้สิ่งอำนวยความสะดวกที่แคริงตันสนามฝึกซ้อมของแมนยูระหว่างหาต้นสังกัดใหม่ กองกลางตัวตัดผมชาวฝรั่งเศส ล่าสุดแยกทางกับยูเวนตุสครับในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ก็ทำการตกลงกันแล้วก็รอยกเลิกอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากมีการยกเลิกสัญญาด้วยความยินยอมทั้งสองฝ่าย ป็อกบาโดนแบนจากการตรวจสารกระตุ้นครับซึ่งเดิมทีเนี่ยมีกำหนดโดนแบนไป4 ปีครับแต่ถูกลงโทษเหลือ18ลดโทษนะครับเหลือ18 เดือนเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา มิดฟิลด์ตัวเก๋าวัย 31 ปีอย่างป็อกบาจะกลับมาซ้อมได้อีกครั้งในเดือนมกราคมและได้รับอนุญาตลงแข่งขันเกมทางการในเดือนมีนาคมปีหน้าเป็นต้นไป ด้วยเป้าหมายในการกลับมาสู่การแข่งขันระดับอาชีพนะสิ่งอำนวยความสะดวกของแมนยูที่ป็อกบาคุ้นเคยดีเนี่ยจึงเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสำหรับป็อกบาในการเรียกความฟิตกลับมานะครับ มีสิทธิ์ที่จะกลับไปใช้เครื่องสิ่งอำนวยความสะดวกที่แคริงตัน สำหรับป็อกบากองกลางตัวตัดผมนะครับ ต้องมารอดูว่าข่าวนี้จะเป็นจริงมากน้อยขนาดไหนป็อกบาจะกลับมาที่แมนยูจริงๆหรือเปล่านะกลับมาใช้สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โห ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารของโรนัลโดหน่อยครับล่าสุดพี่โดเขาก็อวยพรอาโมริมให้โชคดีกับแมนยูนะที่มารับงานคุมทีมแมนยู เราต้องบอกว่าอาโมริมกับพี่โดเนี่ยอายุไล่ๆกันเลยครับ39ย่าง40นะครับก็เหมือนเป็นเพื่อนกันนั่นแหละครับ ร่วมชาติโปรตุเกสด้วยกันด้วยคริสเตียโนโรนัลโด CR7 ส่งข้อความจากใจถึงรูเบนอาโมริมผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูนะครับ อาโมริมเนี่ยเริ่มทำงานในตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่ของแมนยูเมื่อต้นสัปดาห์และให้สัมภาษณ์ครั้งแรกกับสโมสรเมื่อวันศุกร์นับตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ พี่โดดูจะยินดีที่ได้เห็นโค้ชคนบ้านเดียวกันได้รับโอกาสกับสโมสรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอย่างแมนยู พี่โดแล้วก็อาโมริมเนี่ยอายุเท่ากันที่39ปีขณะที่ทั้งคู่เนี่ยต่างก็ออกจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาอย่างแมนยูโดยโรนัลโดครับมาอยู่กับแมนยูด้วยวัยเพียง18ปีทั้งที่2คนเนี่ยเคยเล่นเคียงข้างกันในทีมชาติโปรตุเกสด้วย พี่โดครับยังคงอยู่ในเส้นทางอาชีพการแข่งที่มันน่าทึ่งกับอัลนาเซอร์ในซาอุดิอาระเบียขณะที่อาโมริมแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี 2017 เพื่อกลายเป็นเฮดโค้ชและเติบโตในงานคุมทีม เขาเข้ามาแทนที่เอริกเทนฮากซึ่งพี่โดเคยมีปัญหาด้วยนะครับก่อนจะอำลาแมนยูครั้งที่2และงานเร่งด่วนของอโมริมคือการจัดการความวุ่นวายที่มีในยุคก่อนหน้านี้นะครับ พี่โดเนี่ยได้ประทับตราการมาถึงของอโมริมในขณะที่อโมริมเองนะครับเริ่มงานในสภาพแวดล้อมใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนจากอินีออสหลังทำประตูในลูกจักรยานอากาศลูกสุดสวยของพี่โดในเกมโปรตุเกสเอาชนะโปแลนด์ 5-1 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพี่โดก็พูดถึงอโมริมเพื่อนของเขาบอกว่า ผมขอให้แมนยูและรูเบนอโมริมโชคดีที่สุดในโลกขอให้พวกเขาร่วมงานกันอย่างมีความสุข อันนี้คือสิ่งที่พี่โดนะครับได้อวยพรรูเบนอโมริมนะครับก็ถือว่าอยากให้ประสบความสำเร็จนะคุมแมนยูและอยากจะให้ประสบความสำเร็จ ในเส้นทางอาชีพกุนซือนะครับก็ต้องมารอดูในส่วนนี้อีกทีแล้วกันเนาะว่าผลงานจะเป็นที่ประจักษ์ตาไหมนะครับสำหรับอาโมริมแล้วก็แมนยูนะครับทุกอย่างมันมีสิทธิ์เป็นไปได้นะก็ต้องรอดูครับตอนนี้ก็เปิดตัวชูเสื้อแล้วแหละ ก็รอสร้างผลงาน จะเจออิปสวิชเดี๋ยวก็รู้ว่านัดแรกจะพอสวยงามไหมของแบบนี้มันต้องมองกันยาวๆเนาะ การคุมทีมอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าคุยเล่นคุยหัวไปก่อน แล้วก็รอทำงานจริงๆครับก็ต้องมารอดูผลงานจะเป็นที่ประจักษ์ไหมสำหรับอโมริม ในการสร้างแผน ทวงความยิ่งใหญ่ให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปแวะรับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยครับกับทาง UScore 365 Triple Reward ลุ้นแหลกแจกกระหน่ำนะครับ U Score 365 จัดให้แบบจังๆ จัดให้แบบจุกๆนะครับ 11,111 บาท 60 รางวัลในเดือนนี้ 1,000 บาท 60 รางวัลทุกสัปดาห์นะครับก็ฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจ แล้วก็ทุกสัปดาห์ในเดือนนี้แจก iPhone 16 นะครับสัปดาห์ละ 5 เครื่องนะครับก็ถือว่าแจกให้แบบหนักๆไปหมดเลยนะก็ลองไปร่วมลุ้นสนุกกันได้ครับ add ไลน์ไปที่ @uscore365 เป็นนำหน้าด้วยนะครับกิจกรรมเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มาละ1ถึง30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นครับเป็นกิจกรรม แห่งการเทศกาลลอยกระทงนะครับเดือนแห่งการลอยกระทงนะก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วก็ลอยกระทงก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ขอให้มีความสุขนะครับ ไปทิ้งทวนกันที่ข่าวสารของโรบินฟานเพอร์ซี่กันหน่อยนะครับโอ้โหแฟนบอลยังเคืองฟานเพอร์ซี่อยู่นะครับเชื่อว่าฟานเพอร์ซี่เนี่ยไม่มีโอกาสเป็นโค้ชของอาร์เซนอลนะครับ โรบินฟานเพอร์ซี่ตำนานกองหน้าเชื่อว่าเขาไม่มีโอกาสได้กลับไปทำงานกับอาร์เซนอลอีกแล้วเพราะแฟนบอลยังคงมีอารมณ์ร่วมกับดีลการย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อ 12 ปีก่อน ฤดูกาลนี้ครับฟานเพอร์ซี่เนี่ยในวัย 41 ปีประเดิมงานกุนซือเป็นครั้งแรกนะคุมฮีเรนวีนรั้งอันดับ 12 ของลีกสูงสุดประเทศบ้านเกิด สมัยค้าแข้งเนี่ยฟานเพอร์ซี่อยู่กับอาร์เซนอลนานที่สุดตลอดอาชีพด้วยจำนวน 8 ซีซั่นนะครับก็คืออยู่อาร์เซนอล 8 ปีลงสนาม 278 นัดทุกรายการยิง 132 ประตู ก่อนจะโยกไปแมนยูในปี 2012 นะครับทำช็อกเลยแฟนบอลอาร์เซนอลตอนนั้นกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับฟานเพอร์ซี่ออกรายการทีวีที่ฮอลแลนด์นะครับถูกพิธีกรถามการกลับไปทำงานเป็นโค้ชให้อาร์เซนอลเป็นทางเลือกในอนาคตหรือเปล่านะครับฟานเพอร์ซี่ก็ให้คำตอบบอกว่า ผมไม่คาดหวังงานที่อาร์เซนอลผมคิดว่าประตูบานนั้นได้ปิดลงไปแล้ว คุณไม่มีทางรู้อะไรแน่นอนในฟุตบอลแต่นั่นคือการประเมินสถานการณ์ของผมผมคิดว่าเหตุผลคือการย้ายไปแมนยูในตอนนั้นทำให้แฟนบอลช็อก มันไม่ใช่เรื่องอ่อนไหวสำหรับผมแต่สำหรับแฟนบอลโดยเฉพาะอาร์เซนอลน่ะมันยังเป็นเรื่องแบบนั้นอยู่ ผมได้เรียนรู้เหมือนกันว่าการวางแผนอนาคตแบบยาวไกลคือเรื่องไม่มีเหตุผล ผมไม่ต้องการทำแบบนั้นและพยายามอยู่กับปัจจุบันผมกำลังมีความสุขกับการเป็นโค้ชให้ฮีเรนวีน อันนี้คือสิ่งที่โรบินฟานเพอร์ซี่นะครับได้เปิดใจครับแฟนบอลยังคงเคืองอยู่ฟานเพอร์ซี่บอกว่าไม่มีโอกาสเป็นโค้ชให้กับอาร์เซนอลและเพราะว่าตอนนั้นการย้ายไปแมนยูเนี่ยทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยช็อกเป็นอย่างมากนะครับ ทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวสารก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับขอบพระคุณมากที่รับฟังข่าวสารดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับหาอะไรกินอร่อยๆ อยู่กันเป็นครอบครัวขอให้มีความสุขนะครับขอให้มีความสุขกับการ ใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับขอบพระคุณมากที่รับฟังกันมา